สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเมย์จะพาทุกท่านนะคะ ไปชมที่ดินนะคะ ที่ดินตรงนี้นะคะ อยู่คลอง 31 นะคะ จะเป็นถนนดินตามนี้เลยนะคะนี่นะคะ ตรงทางด้านซ้ายนะคะ จะเป็นบ่อปลานะคะ ทางด้านซ้ายจะเป็นบ่อปลานะคะ ห่างจากถนน4เลนนะคะ 100 เมตร ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ต้อง ซื้อเก็บไว้นะคะ ต้องมาพัฒนานะคะ แต่ว่าถ้าทำในแนวของสวนเกษตรนะคะ สามารถทำได้นะคะ อันนี้นะคะที่ดินของเรานะคะมาถึงแล้วนะคะ คือแปลงนี้นะคะ ขนาด2ไร่นะคะ นี่นะคะ บรรยากาศ ของแปลงที่ดินนะคะ เป็นโครงการเก่านะคะ ต้องมาพัฒนานะคะ นี่นะคะ บรรยากาศโดยรอบนะคะ ในนี้นะคะเมย์มีทั้งหมด3แปลงนะคะ แต่ว่าแต่ละแปลงนะคะจะอยู่ไม่ติดกันนะคะ ส่วนรายละเอียดนะคะ ถ้าสนใจนะคะ สามารถทักเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ หรือ add ID Line เมย์นะคะ 0924982979 ค่ะสำหรับวันนี้เมย์ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ